เอาแผ่นตรงนี้ออกนะคะ เอาไส้กระสวยออกก่อนเนาะ แล้วก็เอาน็อต ที่ทั้งสองฝั่งนี้ออกด้วยนะคะ โดยใช้ อันนี้หมุนน็อตออกนะคะ พอเอาออกแล้วเราก็ดึงออกได้เลย แบบนี้เลยค่ะ พอดึงออกแบบนี้นะคะ ให้ดูสังเกตด้านในตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ ให้ตรงกันแบบนี้ ถ้าเราหมุนวงล้อตรงแล้วเราก็ลองเอาออกมา จะเอาออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูด้านใน ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเศษฝุ่นหรือมีเศษผ้าอยู่นะคะ ให้ทำความสะอาดได้เลย ใช้แปรงปัดฝุ่นหรือว่าใช้คัตเติ้ลบัด ถูถูขัดขัดได้เลยค่ะ ถ้าเกิดมี เศษฝุ่นเศษหยักใยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เศษได้เราก็ควรเอาออกให้หมดนะคะ ถ้าหมดแล้วเราก็ใส่เข้าไปตามเดิมนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ สังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ ให้เขาอยู่ตรงนี้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ วิธีการ เช็คอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้ค่ะ เราก็ใส่น็อตเข้าไปอีก2ตัว ปิดฝาใส่กระสวย แล้วก่อนที่ว่าเราจะเย็บเราก็ร้อยด้ายใส่กระสวยใหม่อีกรอบนึงค่ะ เพื่อความมั่นใจในการเย็บครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ